สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวรรณยุกต์กันนะคะ วรรณยุกต์ คือ ระดับเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย ซึ่งมีเครื่องหมายบอกระดับของเสียงอยู่บนตัวอักษร ดังนั้น วรรณยุกต์จึงมีทั้งรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ คือ เครื่องหมายที่อยู่บนตัวอักษร เพื่อบอกระดับเสียงของคำ มีสี่รูป ได้แก่ รูปเอก เรียกว่า วรรณยุกต์เอก หรือไม้เอก รูปโท เรียกว่า วรรณยุกต์โท หรือไม้โท รูปตรี เรียกว่า วรรณยุกต์ตรี หรือไม้ตรี รูปจัตวา เรียกว่า วรรณยุกต์จัตวา หรือไม้จัตวา การเขียนรูปวรรณยุกต์จะต้องเขียนให้ถูกต้อง โดยเขียนไว้บนพยัญชนะตัวแรกเยื้องไปทางขวา แต่ถ้าเป็นอักษรนำ หรืออักษรควบ ให้เขียนไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง คำที่มีรูปวรรณยุกต์ 1. คำที่มีรูปวรรณยุกต์เอก เช่น พ่อแม่ ร่มรื่น ยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยว ไข่ไก่ ฉู่ฉี่ เชื่อมั่น คล่องแคล่ว ซ่อนกลิ่น ช่อม่วง 2. คำที่มีรูปวรรณยุกต์โท เช่น เคี้ยว เปรี้ยว เฝ้า คล้าย เก้าอี้ ข้าวเจ้า ย้อมผ้า ฟ้องร้อง ท้องฟ้า เจื้อยแจ้ว 3. คำที่มีรูปวรรณยุกต์ตรี เช่น โจ๊ก โต๊ะ เกี๊ยว บ๊วย ก๊อก แก๊ส กรี๊ดกร๊าด กุ๊กกิ๊ก เจี๊ยวจ๊าว ปุ๊บปั๊บ 4. คำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวา เช่น กระเป๋า เป๋าฮื้อ ขนมโก๋ ใบโกร๋น เก๋งจีน ก๋วยเตี๋ยว กระป๋อง บินปรือ ไข่ตุ๋น ลูกเต๋า เสียงวรรณยุกต์ คือ เสียงที่มีระดับสูงต่ำตามไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ มี5เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ซึ่งคำทุกคำจะมีเสียงวรรณยุกต์ ไม่ว่าจะมีรูปวรรณยุกต์ หรือไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ก็ตามคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ 1. คำที่มีเสียงสามัญ เช่น ยาแดง ทำนาย โกงกาง กางเกง นาเกลือ ชาดำ อาจารย์ เจดีย์ วังเวง อัญชัน 2. คำที่มีเสียงเอก เช่น ขับ จับ ออก ขวิด กลับ จรวด กระโดด กุหลาบ กระจาด โอบกอด 3. คำที่มีเสียงโท เช่น ทาก เลือก ชาติ โลก ทราบ ลวด พวก นวด วาดภาพ ลูกโลก 4. คำที่มีเสียงตรี เช่น ซุป พลุ พุธ ลิฟต์ รถ กราฟ มะลิ ละมุด พิภพ ระยะ 5. คำที่มีเสียงจัตวา เช่น หนา โหล ถุง เสือ สาร หัวหอม หนังสือ ของขวัญ สายฝน หรรษา วันนี้ครูมีเกมมาให้นักเรียนได้เล่นกันด้วยนะคะ ชื่อเกมว่าวรรณยุกต์อะไรเอ่ย คำชี้แจง ให้นักเรียนพิจารณาคำที่ปรากฏ พร้อมบอกรูปและเสียงวรรณยุกต์ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ไม่มีรูป เสียงสามัญ คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ รูปเอก เสียงเอก คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรนะ เยี่ยมมากค่ะ รูปตรี เสียงตรี คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ไม่มีรูป เสียงสามัญ คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรนะ ถูกต้องค่ะ รูปโท เสียงตรี คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ รูปเอก เสียงเอก คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ไม่มีรูป เสียงจัตวา คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ รูปโท เสียงโท คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรนะ เยี่ยมมากค่ะ ไม่มีรูป เสียงสามัญ คำนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปจัตวา เสียงจัตวา วันนี้เราก็เรียนจบกันแล้วนะคะ ก่อนจะลากัน นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ ทำงานที่ได้รับมอบหมาย และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ